ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สองขวบยังถอดกางเกงไม่ได้ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ตัดพ้อลูกสาวน้องวีจิสองขวบแล้วยังถอดกางเกงเองไม่ได้ ล่าสุดสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร่ำไห้ประกาศทวงลูกคืนกลางไลฟ์สดหลังอดีตสามีหนุ่มศรรามเลี้ยงลูกสาวน้องวีจิเองจนพัฒนาการช้า อีกทั้งในเพจชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเห็นใจนางนะที่ต้องบอกว่าทวงลูกว่าพัฒนาการช้านางห่วงลูกนางอ้างว่าวีจิถอดกางเกงเองได้แล้วที่นางไลฟ์สดแฉชอดชอดเพราะนางเครียดไม่ได้เจอลูกเลยปลอเรื่องครอบครัวมัน sensitive พูดยากแต่เด็กแต่ละคนพัฒนาการไม่เหมือนกันเปล่าโดยในไลฟ์สาวติ๊กได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าตลอดเวลาที่เธอ กลัวมาตลอดต่อไปนี้เธอจะไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้ต้องการลูกอย่างน้อยเรามาช่วยกันเลี้ยงที่ผ่านมาติ๊กออกจากบ้านมาขอถามจริงๆเคยเลี้ยงลูกเองไหมเลี้ยงเวลาไหนตอนนี้วีจิสองขวบแล้วยังพูดไม่ได้ยังถอดกางเกงเองไม่ได้ใจกล้าพอไหมคืนลูกสาวสู่อกแม่เขาเพราะเหตุผลที่กลัวหรือเพราะข้ออ้างเลิกใช้ชีวิตสนุกมากพอแล้วแล้วหันมาเมตตากับลูกแม่เขาบ้างเถิดนะคะความอดทนของคนมีขีดจำกัดคงไม่รอให้พ่อป่วยตายก่อนได้เจอหลานกราบขอความเห็นใจในสิ่งที่ขอร้องนะคะซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ต่างให้กำลังใจสาวติ๊กกันอย่างมากมาย